ที่ทันข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยฉบับครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเที่ยงของวันนี้กันดีกว่านะครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงของวันนี้ ทัพช้างศึกเจอปัญหาใหญ่ซะแล้ว เจ้าหนูกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรอาจจะพลาดลุยคัดบอลโลกกับทาง ยู เอ อี โดยงานนี้มีการเปิดเผยจากทางบิ๊กโจ ผาทิตสุภพงศ์เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ห้ามคนจากเมืองผู้ดีเดินทางเข้าประเทศเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งครั้งนี้ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรแนวรุกจากทางสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ที่กำลังมีฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงถูกกุนซือเซนเซอากิระนิชิโนะเรียกตัวสู่ทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกลุยศึกคัดบอลโลกที่ ยู เอ อี แต่ตอนนี้กำลังเจอปัญหาครั้งใหญ่เรื่องการเดินทางจากอังกฤษสู่ ยู เอ อี อีกครั้งเนื่องโดยตอนนี้เจ้าหนูกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรถือสองสัญชาติไทยฝรั่งเศสถึงแม้ว่าพาสปอร์ตไทยของธนวัฒน์นั้นจะหมดอายุไปหลายปีแล้วก็ตามทีซึ่งตอนนี้ได้มีการประสานทำเรื่องไปยังกงสุลไทยที่ลอนดอนเพื่อจัดการเอกสารต่างๆของทางเจ้าหนูกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรคนนี้แต่อย่างไรก็ตาม เรื่องพาสปอร์ตของไทยธนวัฒน์นั้นไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน แต่มีเรื่องในข้อจำกัดในการเดินทางนะฮะเมื่อทางเจ้าหนูธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร เพราะว่าเป็นการเดินทางจากอังกฤษสู่ทาง ยู เอ อี มีเรื่องเกี่ยวกับข้อระเบียบต่างๆมากมายระบุชัดเจนเลยว่าจากชาติไหนประเทศไหนบ้างที่สามารถเดินทางเข้าสู่ ยู เอ อี ได้ โดยก่อนหน้านี้ระเบียบของทาง ยู เอ อี อาจจะห้ามคนที่มาจากประเทศอังกฤษเข้าประเทศและต้องลุ้นกันว่าสุดท้ายแล้วธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรดาวรุ่งตัวเก่งของทางเลสเตอร์ซิตี้จะร่วมทัพช้างศึกลุยคัดบอลโลกได้หรือไม่หากธนวัฒน์ไม่สามารถเดินทางร่วมทีมได้จริงแล้วใครกันที่จะเดินเกมรุกให้กับทีมแทนเขานั่นเอง เป็นว่างานนี้นะผมก็ยังสุ่มเสี่ยงกันอยู่นะฮะไม่รู้ว่าจะทำยังไงกันต่อไปต้องรอลุ้นกันต่อไปครับฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์เจ้าหนูกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรคนนี้กันด้วยนะจ๊ะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับผลสแกนของชนาธิปออกแล้วหัวเข่าไม่หนักแต่หมอชี้ถูกปะทะจนบอบช้ำขอประเมินอย่างใกล้ชิด โดยผลสแกนของทางชนาธิปสงกสินออกมาแล้วนะผมระบุเลยว่าเอ็นหัวเข่า เอ็ม ซี แอล ไม่หนักหนาสาหัสอย่างที่หวั่นไหวอย่างไรก็ตามแพทย์ประจำสโมสรชี้อาจต้องให้เจ้าตัวพักแข้งสักระยะแต่ยังไม่ระบุระยะเวลาหลังบอบช้ำจากการโดนปะทะหนักๆมาโดยตลอด โดยช่วงท้ายเกมเจลีกที่ทางคอนซาเลสปโรนั้นออกไปเสมอกับทางชนันเบมาเล่ไปศูนย์ต่อศูนย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแฟนๆได้เห็นชนาธิปคนนี้ลงไปนอนกลุ่มบริเวณหัวเข่าด้านซ้ายจากการเข้าปะทะกับผู้เล่นเจ้าถิ่นแต่ยังกัดฟันลุกขึ้นมาเล่นต่อจนจบ เก้าสิบ นาทีก่อนที่จะมีกำหนดเข้ารับการสแกนในวันจันทร์ที่ สาม พฤษภาคมนี้ ซึ่งล่าสุดแหล่งข่าวจากทางสโมสรได้เปิดเผยถึงผลการสแกนของชนาธิปคนนี้มาว่าไม่ได้หนักหนาสาหัสอย่างที่หวั่นใจกันตอนแรกโดยเจ้าตัวมีอาการเอ็นหัวเข่าด้านซ้ายยืดนิดหน่อยอย่างไรก็ตามทีมแพทย์ชี้ว่าเพลย์เมเกอร์ทีมชาตินั้นมีอาการบอบช้ำจากจังหวะปะทะหนักจึงควรได้พักซึ่งทางทีมแพทย์ยังไม่ได้ระบุระยะเวลาโดยระบุเพียงแค่ว่าจะคอยประเมินอาการอย่างใกล้ชิดกันต่อไป นอกจากทางกองเชียร์ของทางคอนซาแล้วแฟนๆทีมชาติไทยต้องส่งกำลังใจให้กับทางชนาธิปกลับมาฟิตสมบูรณ์แบบเต็มร้อยกันอีกด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อช้างศึกมีกำหนดการเดินทางไปที่ UAE ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม และก็มีโปรแกรมอุ่นเครื่อง สอง นัด ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม และ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ก่อนทำการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสอง กันต่อไปนั่นเอง เป็นว่างานนี้นะผมก็ถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนบอลนะฮะที่ทางชนาธิปคนนี้ไม่เจ็บหนักหนาสาหัสอะไรมากมายนักไม่อย่างนั้นนะฮะคงจะแย่อย่างแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ กาตูโซ่เมืองไทย อิศวะสิงห์ทองต้นแบบชีวิตที่ร่วมกันสร้าง โดยถ้าเอ่ยนามของเจ้าวะหรือว่าอิศวะสิงห์ทองขึ้นมาแฟนบอลชาวไทยเป็นต้องคุ้นหน้าทั้งหน้าและก็ชื่อของหนุ่ม วัย สี่สิบเอ็ด ปีในวันนี้ที่ผ่านการค้าแข้งมาอย่างโชคโชนและก็ไม่เป็นสองรองใคร โดยเจ้าวะเคยได้รับฉายากาตูโซ่ของเมืองไทย เพราะมีความละม้ายในสไตล์การเล่นรวมถึงบุคลิกที่บนใบหน้าเต็มไปด้วยหนวดขาวเฟิร์มเชกเช่นเดียวกับทางดาวเตะอันซูรี่อดีตทีมชาติอิตาลีอย่างเจนาโร ซาตุโซ อดีตสตาร์ดังเอซีมิลานที่เขาเคยเป็นทางกุนซืออีกด้วยโดยล่าสุดในงานโค้ชกาตูโซคนนี้คุมนาโปลีเมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยจ่าอากาศเอกอิศวะสิงห์ทองเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมปี สองห้าสองสาม ปัจจุบันอายุก็ปาไป สิบเอ็ด ปีแล้วนะฮะ เป็นคนจังหวัดกทม จบการศึกษาโรงเรียนจ่าอากาศ และก็รับราชการกระทั่งลาออกไปเพื่อจะไปค้าแข้งในวีลีกของเวียดนาม โดยปัจจุบันคุณเจ้าวะคนนี้นะฮะเป็นเจ้าของอะคาเดมี่ที่เขาเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียว โดยร่วมมือร่วมแรงกับทางภรรยาคู่ชีวิตของเขาที่วงการอะคาเดมี่รู้จักกันดีในชื่อของสิงห์ทองอะคาเดมี่ฟุตบอลคลับ ซึ่งปัจจุบันเจ้าวะเนี่ยมีดีกรีโค้ชระดับ B License ติดตัวอยู่แล้ว ซึ่งเป้าหมายเจ้าตัวตัดสินใจทำอะคาเดมี่เป็นของตนเองขึ้นมา ก็เพราะว่าต้องการใช้ประสบการณ์จากการเล่นฟุตบอลทั้งกับหลายสโมสรในไทย และก็ต่างประเทศ รวมถึงการเคยติดธงรับใช้ทีมชาติมาแล้ว มาพัฒนาเยาวชนที่สนใจเรียนทักษะฟุตบอลขั้นพื้นฐาน เพื่อต่อยอดไปสู่การเป็นนักเตะอาชีพให้ได้ดังปณิธานของเขา โดยงานนี้ต้องย้อนกลับไปดูความเชี่ยวกราดในการเป็นพ่อค้าแข้งของเจ้าวะ เขาผ่านสมรภูมิลูกหนังมามากมาย ทั้งในนามทีมชาติไทย ระหว่างปี สองพันหนึ่งถึงสองพันหก ที่เคยรับใช้ในภารกิจปรีโอลิมปิกรอบคัดเลือกแชมป์ไทเกอร์คัพ สองพันสอง แชมป์ซีเกม สองพันสาม อันดับสี่ เอเชียนเกมที่ปูซานเกาหลีใต้ เอเชียนคัพรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายที่จีน ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกปี สองพันหก กับทางอินซีทัพฟ้าทหารอากาศนั้นเจ้าวะคนนี้ได้แชมป์คาวเทคพรีเมียร์ลีก หนึ่งเก้าเก้าเก้า แชมป์อัมสเทลฟุตซอลคัพ สองพัน แชมป์กีฬากองทัพไทย สองพันสอง โดยเจ้าวะยังเป็นนักเตะไทยที่เคยไปเล่นในวีลีกเวียดนามมาแล้วกับบินดินระหว่างปี สองพันสาม ถึง สองพันหก เคยได้แชมป์ เอฟ เอ คัพเวียดนามกับทางบินดินปี สองพันสาม ถึง สองพันสี่ นอกจากนี้ ยังเคยเล่นกับทางอันแจงปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด นั่นเอง และกลับมาเล่นในไทยกับทาง บี บี ซี ยู ได้รองแชมป์ดิวิชั่นหนึ่ง จากนั้นไปเล่นกับทางเชียงราย แอร์ฟอร์ส เชียงใหม่ และสุดท้ายก่อนจะแขวนสตั๊ดในวัย สามสิบหก ปี กับทาง ที โอ ที เอส ซี โดยเจ้าวะนั้นมีบุตรชายหนึ่งคนคือน้องฮีโร่ ที่เดินตามรอยคุณพ่อของเขาด้วยการเป็นนักเตะเล่นตำแหน่งปีกซ้าย เรียนอยู่โรงเรียนอาอัสสัมชัญธนบุรี ซึ่งลูกชายของเจ้าวะเนี่ยได้รับการสอนตอนวัยเด็กจากทางเรืออากาศเอกมนตรีแพรพันธ์ตั้งแต่อายุ สี่ ขวบ ในนามทีมเยาวชนทหารอากาศ ซึ่งงานนี้ใครอยากจะแวะเวียนไปทักทายสนทนาภาษาลูกหนัง และสามารถส่งบุตรหลานท่านไปเรียนก็ได้ เจอกับเจ้าวะหรือจ่าฮอตมิดฟิลด์ตัวตัดเกมที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นอีกหนึ่งรายที่วงการลูกหนังไทยเคยมีมา สอบถามไปที่เบอร์นะฮะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หรือว่าอีกเบอร์ก็จะเป็น ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง นั่นเอง เป็นว่างานนี้ใครสนใจส่งบุตรหลานท่านไปเรียนนะครับกับเจ้าวะคนนี้ได้เลยนะครับที่เบอร์ข้างต้นที่ผมให้ไป เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ สมุทรปราการขยายสัญญาอิชิอิคุมทัพบู๊ศึกไทยลีกอีกหนึ่งฤดูกาล โดยงานนี้หลังจากที่ทางมาสดาอิชิอิเข้ามากุมบังเหียนทัพเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้ด้วยสัญญาหนึ่งซีซั่นเพื่อจะสู้ศึกไทยลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาและก็สามารถพาทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจบอันดับที่หกของตารางคะแนนด้วยผลงานลงสนามสามสิบนัดเก็บไปทั้งหมดสี่สิบเจ็ดแต้ม โดยล่าสุดทางบอร์ดบริหารของทีมได้จัดการต่อสัญญาเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกหนึ่งฤดูกาลเพื่อสู้ศึกไทยลีกสองพันยี่สิบเอ็ดและจะหมดลงในวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมโดยสโมสรได้เผยมาว่าด้วยความเชื่อมั่นที่ทางสโมสรมีให้กับทางมาซาตาดะอิชิอิเราขอขอบคุณที่โค้ชตัดสินใจต่อสัญญาอยู่กับสโมสรเพื่อพัฒนานักฟุตบอลต่อไปเรามั่นใจทุกรากฐานที่สร้างมาจะผลิดอกออกผลให้แฟนๆได้ชื่นใจในศึกไทยลีกในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอน สำหรับทางมาซาตาดะอิชิอินะฮะกุนซือของชาวญี่ปุ่นวัยห้าสิบสี่ปีเคยสร้างความยิ่งใหญ่ในแดนประดิษฐ์มาแล้วโดยการพาคาชิมะแอตเลอร์คว้าแชมป์ทุกรายการในเกาะญี่ปุ่นโดยใช้เวลาเพียงแค่สามปีในการพาทีมคว้าแชมป์เจลีกคัพ สองพัน สิบห้า แชมป์เจลีก และก็แชมป์เอ็มเพอเรอร์คัพปี สองพันสิบหก ก่อนที่จะจบฤดูกาลเจ้าตัวนั้นคว้าตำแหน่งผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมแห่งปีในปี สองพันสิบหก อีกรางวัล นอกจากนี้ยังสร้างประวัติศาสตร์พาทีมคว้ารองแชมป์ฟุตบอลสโมสรโลกปี สองพันสิบหก กันอีกด้วยนะครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้นะฮะ แฟนบอลเป็นปลื้มเลยนะครับ ผมได้ยินแบบนี้ และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยชาวบอลครั่งฟุตบอลไทยครับ